สวัสดีครับ นี่คือตัวอย่างคำพูดสร้างแรงบันดาลใจจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่เน้นย้ำถึงความหวังและอนาคตที่ดีครับ ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางครับ บางครั้งเราก็เจอทางที่ขรุขระบ้าง เจอพายุบ้าง แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่หยุดเดิน เพราะทุกก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า มันคือการเข้าใกล้จุดหมายที่เราใฝ่ฝันมากขึ้นเรื่อยๆ จงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และจงเชื่อว่าในทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา มันคือโอกาสใหม่ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าเดิมเสมอ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์จากความพยายาม ความอดทน และความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสิ้น ผมเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตมาแล้วครับ ผมเคยล้มเหลว เคยท้อแท้ จนเกือบจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยทิ้งไปไหนเลยคือ ความหวัง ผมบอกกับตัวเองเสมอว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นก็ยังมีโอกาส จงอย่าให้ความผิดหวังในอดีตมาบดบังอนาคตที่สดใสของคุณ จงเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณแข็งแกร่งขึ้น อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกการเริ่มต้นใหม่ คือการเปิดประตูสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ อนาคตไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่เราคือคนสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเราเอง ถ้าคุณต้องการอนาคตที่ดี คุณก็ต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้ อย่ารอคอยให้โอกาสเข้ามาหา แต่จงออกไปสร้างโอกาสนั้นด้วยตัวเอง ความหวังคือเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า และความเชื่อมั่นในตัวเอง คือแผนที่ที่จะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ จงเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วลงมือทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริง เพราะในท้ายที่สุดแล้ว เส้นทางสู่ความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่เต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญ หวังว่าคำพูดเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะครับ ขอให้คุณมีวันที่ดีครับ